สวัสดีค่ะ วันนี้ MK Station จะพามาทำพุดดิ้งมะม่วงนะคะ ทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สำหรับทำให้วันวาเลนไทน์ก็ยังได้นะคะ อันนี้สำหรับ 3 ที่เสิร์ฟนะคะ ลองไปดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบตามนี้นะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ อันนี้คือน้ำเย็นจัดนะคะ เราจะใส่ก้อนน้ำแข็งลงไปก็ได้ค่ะ ให้เย็น แล้วเราก็นำเจลาติน 2 แผ่นนะคะ แช่ลงไปค่ะ เพื่อให้เจลาตินเขาคลายตัวนะคะ สามารถละลายได้ แช่ 10 นาทีนะคะ มะม่วง 300 กรัม แล้วก็ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนชา เพราะว่ามะม่วงมันหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล เกลือแค่ปลายช้อนชานะคะ เนื้อเนียนแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกะทินะคะ เรามาทำในส่วนของกะทินะคะ กะทิ 100 กรัม ตั้งไฟอ่อนนะคะ ให้พออุ่นๆเดือดนิดหน่อยค่ะ เริ่มเดือดอุ่นๆก็ปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ ใส่เจลาตินที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วคนให้ละลายนะคะ ละลายเรียบร้อย ใส่มะม่วงลงไปนะคะ มะม่วงที่เราปั่นนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ผสม ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ภาชนะสวยงามกันนะคะ ตักไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เหลือไว้ตกแต่งหน้านิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราเอาไปแช่เย็นไว้นะคะ ให้เซตตัว 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มะม่วงนะคะ เอาไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ ปอกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราใช้ตัวนี้ ที่จะทำให้เป็นกลมๆนะคะ เป็นครึ่งวงกลม
จะทำเป็นกลมๆแบบนี้หรือว่าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้นะคะ ตามสะดวกค่ะ พุดดิ้งมะม่วงของเราเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาตกแต่งด้วยชิ้นเนื้อมะม่วงและสะระแหน่ให้สวยงามนะคะ ราดด้วยกะทิตามชอบนะคะ พอสวยงามนะคะ ประดับด้วยสะระแหน่เล็กน้อยค่ะ สวยมากค่ะ พร้อมเสิร์ฟ 2 ถ้วยค่ะ ที่เหลือเราจะนำไปใส่ถ้วยอีกถ้วยไว้ชิมนะคะ
เรามาชิมกันนะคะ อย่างนี้เลยนะคะเนื้อ อร่อยมากค่ะ รสชาติของมะม่วงหวานธรรมชาตินะคะ แล้วก็เปรี้ยวมะนาวเพิ่มขึ้นนิดหน่อย รสชาติกลมกล่อมเนียนละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็กินทานกับเนื้อมะม่วงที่หั่นเต๋าเข้ากันมากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ